ณหมู่บ้านเล็กๆกลางท้องทุ่งกว้าง มีบ้านหลังหนึ่ง ปลูกอยู่ริมคลอง เป็นบ้านไม้เก่าที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของพ่อเฒ่าและแม่เฒ่าคู่หนึ่ง ทั้งคู่แก่เฒ่ามาก แต่ยังแข็งแรง มีควายคู่ใจชื่อ เจ้าทองดี ที่ช่วยไถนามาหลายสิบปี และลูกสาวเพียงคนเดียวชื่อว่า เต็ม เต็ม เป็นหญิงสาว ผิวผ่องดั่งน้ำผึ้งเดือนห้า เส้นผมดำยาวสลวย ดวงตาเป็นประกายเหมือนน้ำในบ่อหลังบ้าน ทั้งยังมีนิสัยขยันขันแข็ง ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนา ไม่เคยเกลียดคร้าน ใครเห็นก็หลงรัก แต่เพราะเธอเฉลียวฉลาดเกินวัยทำให้ไม่ยอมตกลงปลงใจแต่งงานกับชายใดง่ายๆ ฮอเทาจึงเริ่มกังวลว่า เอ๊ ถ้าเป็นอย่างนี้ ลูกข้าจะขึ้นคานแน่ๆ แม่เฒ่าก็หัวเราะบอกว่า อย่าเพิ่งคิดมากพี่ เอาเถอะ วันใดมีชายหนุ่มดีจริงมาขอ ข้าว่าเต็มคงรู้ใจเอง วันหนึ่ง มีชายหนุ่มรูปงามจากหมู่บ้านข้างๆ เดินทางมาขอแต่งกับเต็ม เขาชื่อว่าน้อย หน้าตาดี พูดจาสุภาพแต่งตัวเรียบร้อย พอเทามองดูแล้วก็ยังไว้ใจ หน้าตาดีอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ด้วย เขาคิดในใจ จึงพูดขึ้นว่า เอ็งอยากได้ลูกสาวข้าเหรอ ครับพ่อเฒ่า ข้ารักนางเต็มสุดหัวใจ งั้นดี แต่ข้าจะให้เจ้าทำงานก่อน ถ้าเจ้าทำได้ ข้าจะยกลูกสาวให้ ได้ครับ ข้ายินดีทุกอย่าง เอ็งพาควายไปไถนา แล้วอย่าหยุดจนกว่าก้อนกรวดบนผืนนาจะร้องออกมาว่า ช่วยด้วย เข้าใจไหม ชายหนุ่มงงแต่ก็รับปาก ได้ครับ รุ่งเช้า เขาพาเจ้าทองดีออกไปไถนาแต่เช้า แดดยังไม่ขึ้น เขาไถไปเรื่อยๆ เหงื่อไหลเป็นทาง ควายก็เหนื่อย เขาก็หิว แต่ก้อนกรวดไม่ร้องสักที เออ ก้อนกรวดบ้านี่ มันจะร้องยังไงวะ ชายหนุ่มเริ่มหงุดหงิด พอควายหยุดเดิน เขาก็เริ่มสบถด่าเสียงดัง ไอหินโง่โง่ เอ็งจะร้องไหม พ่อเฒ่าซ่อนตัวอยู่หลังโขดหิน ได้ยินหมดก็หัวเราะเบาๆ แล้วพูดขึ้นว่า เอ็งปล่อยควายพักเถอะ ก้อนกรวดมันร้องแล้วล่ะ ชายหนุ่มดีใจแต่ไม่รู้ว่าตัวเองสอบตก พ่อเฒ่ากลับบ้านแล้วประกาศเสียงดัง เจ้าน้อยคนนั้น ใจร้อนไม่อดทน ปล่อยให้โกรธง่าย ข้าไม่ยกลูกสาวให้
ไม่นานมีชายหนุ่มอีกคนชื่อคำดีมาขอแต่ง เขามีใบหน้ายิ้มแย้มตลอดเวลา ดูเป็นคนอารมณ์ดี พ่อเฒ่าคิดว่า คราวนี้ข้าจะลองอีกที ถ้าเจ้าคนนี้ทนได้คงดี เขาจึงพูดว่า เอ็งก็ต้องไปไถนาให้เหมือนกัน แต่จำไว้นะ ไถจนก้อนกรวดมันร้องว่าพอเถอะ ได้ครับพ่อเฒ่า คำดีเตรียมตัวอย่างดี เขาห่อข้าวเหนียว หมูทอด น้ำพริก และน้ำดื่มติดตัวไปด้วย ระหว่างไถนา แดดร้อนเปรี้ยง เขาหยุดพักให้ควายกินหญ้า แล้วนั่งกินข้าวใต้ต้นไม้ เจ้าทองดี เอ็งก็เหนื่อยใช่ไหม กินก่อนเถอะ อย่าเร่งรีบเลย เขาพูดด้วยความเมตตา พอเฒ่าแอบดูอยู่หลังโขดหิน เห็นภาพนั้นก็แอบยิ้มว่า คนนี้ดี มีเมตตา แต่ดูสิจะอดทนได้แค่ไหน เมื่อเวลาผ่านไปจนเย็น ก้อนกรวดยังไม่ร้อง แต่ชายหนุ่มก็ยังไม่ด่า เขากลับพูดกับหินอย่างสุภาพว่า เจ้าหินเอ๋ย ถ้าเจ้าจะช่วยร้องหน่อยเถอะ พวกควายเหนื่อยเต็มทีแล้ว พ่อเฒ่าทนดูไม่ไหว จึงตะโกนออกมา เอ็งปล่อยควายพักเถอะ ก้อนกรวดมันร้องแล้ว คืนนั้นพ่อเฒ่ากลับไปเล่าให้แม่เฒ่าฟัง เจ้านี่ดี มีเมตตา ไม่โกรธง่าย แต่ยังขาดความกล้า แม่เฒ่าพูดขึ้นว่า ลองอีกทีสิพี่ ใช้แผนใหม่หน่อย ไม่นาน หนุ่มคนที่สามชื่อลมมาขอแต่ง เขาดูเรียบง่าย แต่ตาเป็นประกายแห่งความฉลาด พ่อเฒ่าจึงคิดจะทดสอบสุดโหด พ่อเฒ่าบอกว่า งั้นวันนี้ข้าจะพาไปจับเต่าในหนอง เอ็งต้องเป็นหมาให้ข้านะ เดินสี่ขาคลานไป ถ้าเอ็งจับเต่าไม่ได้ ข้าไม่ยกลูกสาวให้ ลมหัวเราะเบาๆ ได้ครับพ่อเฒ่า ข้ายอมเป็นหมาเลยก็ได้ แต่คืนนั้น เขาแอบได้ยินพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าวางแผน เขาจึงเอาเต่ามามัดซ่อนไว้รอบหนองตั้งแต่เช้ามืด เมื่อออกเดินทางพ่อเฒ่าถือไม้เท้า ส่วนลมคลานตามเหมือนหมา พอถึงหนองน้ำลมก็ร้องเฮ้า แล้ววิ่งไปคุ้ยพงหญ้า และหยิบเต่าที่ตัวเองซ่อนไว้ออกมา เจอแล้วครับพ่อเฒ่า เต่าเต็มไปหมดเลย พ่อเฒ่าตาโต เฮ้ย มันเจอได้ยังไงนะ ทั้งวันนั้นลมจับเต่าได้เป็น10 ตัว พ่อเฒ่าก็เริ่มเหนื่อยพอก่อนพอก่อน เอ็งเก่งมาก ตอนเที่ยงพ่อเฒ่านั่งกินข้าว ส่วนลมแกล้งทำเป็นกินข้าวด้วยกัน แล้วแอบกินของพ่อเฒ่าหมดจาน อ้าว เจ้า เอ็งกินข้าวของข้าหมดแล้วเหรอ ก็พ่อเฒ่าไม่ได้ห้ามนี่ครับ ลมตอบหน้าตาย พ่อเฒ่าได้แต่กลืนน้ำลาย กลืนโทสะ ไว้พรุ่งนี้จะเล่นให้เข็ด คืนนั้นพ่อเฒ่าเล่าให้แม่เฒ่าฟัง มันแย่งข้าวข้ากิน ยังทำหน้าเฉย ข้าจะลองอีกที พรุ่งนี้ให้มันแบกกระสอบไปตัดไม้ในป่า ข้าจะซ่อนตัวในกระสอบ ถ้ามันโมโหด่าข้า ข้าจะโผล่ออกไปจับผิด ลมแอบได้ยินทั้งหมด เขาจึงวางแผนตอบกลับ วันรุ่งขึ้น เขาแบกกระสอบ2 ใบ ใบหนึ่งมีพ่อเฒ่าซ่อนอยู่ อีกใบใส่ข้าวสาร เขาแบกไปถึงกลางป่า แล้ววางกระสอบไว้ข้างๆพุ่มหญ้า เขาเดินไปเก็บไม้ฟืน แล้วจุดคบไฟ ไฟลามไปตามหญ้าแห้งอย่างรวดเร็ว พ่อเฒ่าร้อนจนร้อง ร้อน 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 ช่วยด้วย ลมรีบวิ่งมาช่วย โอ้โห พ่อเฒ่า ท่านอยู่ในนี้เอง ถ้าข้าไม่มาเร็ว ท่านคงไหม้หมดแล้ว พ่อเฒ่าทั้งแสบทั้งอาย เดินกลับบ้านพร้อมผิวแดงทั้งตัว แม่เฒ่ามองแล้วส่ายหัว เห็นไหมพี่ นี่แหละกรรมของคนชอบทดสอบคนอื่น คืนนั้นทั้งสองคุยกันอีก เฮ้ย คนหนุ่มคนนั้นฉลาดนัก ไม่ว่าเราจะวางแผนอย่างไร เขาก็เอาตัวรอดได้หมด ข้าว่าพอเถอะ ยกลูกสาวให้เขาเถอะ พ่อเฒ่าพูดเบาๆ ข้ายอมแล้ว เจ้านั่นไม่เพียงฉลาด แต่ยังใจดี กล้าหาญและอดทน ข้าแพ้จริงๆ รุ่งเช้าพ่อเฒ่าประกาศยกลูกสาวให้ชายหนุ่มลม ทั้งหมู่บ้านร่วมยินดี มีงานแต่งใหญ่ มีเสียงแคน เสียงพิณ สนุกสนานทั้งหมู่บ้าน ลมก้มกราบพ่อเฒ่า ข้าขอบคุณท่านที่ให้โอกาส ข้าสัญญาจะรักตึมให้ดีที่สุด พ่อเฒ่ายิ้ม เอ็งจำไว้นะลูกเขย ความอดทนและเมตตา จะทำให้ชีวิตครอบครัวราบรื่นกว่าแผนการใดๆทั้งสิ้น หลังแต่งงานทั้งคู่ช่วยกันทำไร่ทำนาอย่างขยันขันแข็ง ช่วยเหลือชาวบ้านจนเป็นที่รัก พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ามีความสุขยิ่งนัก ส่วนเจ้าทองดีก็ได้พักผ่อนสมใจ ไม่ต้องไถนาอีกต่อไป และทุกครั้งที่เด็กๆในหมู่บ้านถามว่า พ่อเฒ่า เรื่องก้อนกรวดร้องได้จริงไหม พ่อเฒ่าจะหัวเราะเสียงดัง <laughs> จริงสิลูก ถ้ามีคนใจร้อนพอ มันก็ร้องได้ทุกที